สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆที่รับชมช่อง WasanNoy อยู่นะคะ วันนี้นะคะจะพามาเลี้ยงวัวนะคะ กับป้าอ้วนเหมือนเดิมนะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ อันนี้น้องตามคนอยู่นะคะ มีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ อันนี้กำพร้าแม่นะ ฝึกออกมาวันแรกเลยนะคะวันเนี้ย กำลังติดคนอยู่เลยนะคะเนี่ย ที่ไหนอุณหภูมิเท่าไหร่กันบ้างคะ ตอนนี้ที่นี่ 40 องศาเลยนะคะเนี่ย อันนี้ป้าอ้วนเขาพาวัวเดินมาตั้งแต่นู่นนะคะ ฝั่งนู้นเลยนะคะ จนมาถึงฝั่งนี้เลยนะคะ กว่าจะถึงเนาะที่กิน ใช้เวลามากมาย นี่ค่ะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ เดี๋ยวพาออกไปดู น้องวัวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ใส่แล้วก็ใช้แค่แป๊บเดียวแล้วก็นอน
นี่นะคะ
อีกมาเลย
สวัสดีนะคะ พี่ๆที่รับชมช่อง WasanNoy อยู่นะคะ
โอ้ใครจะมาต่อรองเนาะเลี้ยงงัวเนี่ยนะ เอาเท่านั้นเท่านี้กำลังแดดนี่เนาะ ดี๋ยวหยุดถ้าพูดอารมณ์ดีไปไอ้โจไปงอนก็ลูกลงมาล่างแม่กำลังร้อนเนี่ยเอาไว้ถอย
อากาศที่ไหนอุณหภูมิ <laughs> เท่าไหร่กันบ้าง อ๋อ 4 39 ตอนนี้ 40 องศานะคะกำลังร้อนๆเลยค่ะเนี่ย
40เนี่ย
<laughs> นี่นะคะ
42โน่น
แวะอยู่ใต้ต้นไม้กันนะคะ
แล้วสุขสันต์มันว่าแล้วสีก็เจ็ด
วันนี้ พามา
ก่อน
เลี้ยงวัวนะคะ นี่นะคะเป็นน้องวัวนะคะ หูร้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้
ที่เรา
แต่จริงๆร้อนมาหลายวันแล้วนะคะพี่ๆ
ใส่บาตรโอ้โห
ที่ไหนมีฝนตกบ้างนะพายุกำลังจะมาแล้วนะคะ
ทะลุเข้าเลยนะ
นี่ๆๆดูสุดหล่อนะคะทุกคน
แล้วฝนถ้าไม่ตกลมจะ
นี่ค่ะ สุดหล่อนะ
นี่นะ
มาแล้วมาแล้ว ตัวจริงเขาใหญ่กว่าในกล้องนะ
ต้น
เนี่ยหล่อไหมคะ ตัวนี้ นี่
แล้วกำดิแล้วก็แตกหน่อ
นี่นะคะ
โอ้โหไอ้ที่หนาไม่ดู ทิ่มทะลุเนาะบูทน่ะ
นี่นะคะกำลังเดินมานะคะ น้องนะคะเขาเดินไปแช่น้ำไปมาเป็นระยะนะ นู่นนะคะ ทุกคนเราเดินมาจากนู่นนะเมื่อเช้านะคะ เดินกินวนรอบมาจนถึงตอนนี้เลยนะคะ เนี่ย มาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ จนตอนนี้เที่ยงนะ เที่ยงแล้วนะคะ ยังไม่ถึงที่กินนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปพักร่มกันอีก ก็กินมาทั้งทางนะคะ นี่นะ แล้วมีน้องๆออกใหม่ด้วยนะคะ เป็นตัวเมียนะ1ตัว นี่ค่ะ สีขาวเห็นไหมคะ นี่เพิ่งออกได้3วันนะคะ ออกมาเดินไล่ทุ่งอีกแล้ว นี่นะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวนั้น นี่เพิ่งเกิดเลยนะคะ ตัวนี้ นี่แล้วก็เดอะทีมวัยรุ่นนะคะ เดินล้างท้ายนะ ฝูงวัยรุ่นนะ ก็จะเดินล้างท้ายหน่อย นี่ค่ะ ยังกินไม่เต็มที่นะ ก็ ยังไม่อ้วนนะ แต่ตอนเย็นนะ พุงป่องปุ๊บอ้วนเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ พี่ๆ ที่ไหนอุณหภูมิ กี่องศากันบ้างคะเนี่ย อันนี้โทรศัพท์จะระเบิดแล้วนะคะเนี่ย
กินจังเลยเนี่ย
ดู
อยากบ้าเลยจริง
นี่นะคะ นี่ตัวนี้หล่อ เขาก็หล่อเลยนะ
เนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ นี่นะ พักล่มพักล่ม ร้อนจังมากมายวันนี้ นู่นนะ ตัวเมียตัวนี้ค่ะ
กินไหมเนี่ย
ดูอ๋อไม่กิน กินฝักฉำฉา อันนี้ได้เดือนกว่าๆ
เฮ้ย ถ่ายอยู่เลยเอา ดูลูกที่ดูนะ
<laughs> อันธพาลอันธพาลอยู่
อ้าว
<laughs> นี่นะคะ ตัวนี้5 เดือน
โอ้ยก้มกินก็ได้ละมั้งไม่ต้องป้อน
ตัวนี้เดือนกว่า ตัวใหญ่มากเลยอะ ตัวเมีย ตัวเดียว แล้วก็เพิ่งมีออกใหม่ก็เป็นตัวเมียนะคะเนี่ย อันนี้เดอะทีม พักร่มกันนะ <laughs>
เอาผักข้าวมา3 กล่อง เอา
นี่นะ
ผมน่ะป้ายอบตบางพระหลวงเนี่ยยายอ้วนน่ะ
นะ
แล้วก็เอาน้ำไอ้หนูเอาน้ำเยลามินิมา3 ขวด
อ่ะนี่
เดี๋ยวเราจะไปนู่นนะคะ ที่พักที่เดิมนะ ต้นสนนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะคะ
เอ้ย
วันนี้ก็มาเลี้ยงวัวนะคะ กับป้าอ้วนนะ ฝูงวัวไล่ทุ่งนะคะ อยู่ที่ตำบลบางพระหลวง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เนี่ยตัวเนี้ยเกิดพฤศจิกานะคะเนี่ย
5เดือนได้ยังเนี่ย
พฤศจิกาจนถึงวันนี้ก็
ตัวเบลอเลย
ยังไม่เต็มเลย ยังไม่เต็ม6เดือน5เดือนกว่านะคะ ตัวเนี้ย เนี่ยเขาใหญ่นะ จริงๆในกล้องตัวเล็กกว่า
เนี่ย ดู WasanNoy ตัวเล็กไปเลย
เขาตัวใหญ่นะคะเนี่ย จริงๆเขา
มาเดินต่อ
อันนี้นะ ทีมงานจะไปเราเป็นทีมงาน
นี่
นี่ เดี๋ยวจะไปพักร่มกันแล้วนะคะ
โอ้
แต่อีกพักหนึ่งอะ นู้นนะคะทุกคนนู่นสุดป้ายเลยค่ะ ร้อนจริงๆนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนและตัวเอง นี่นะคะ หูร้อนจัดเลยอะ ครีมกันแดดต้องเข้าแล้วนะคะเนี่ย
เดินตามห้วยเลย
นี่ตัวเนี้ยตัวเมียเนาะ เดือนก็กว่าเองนะคะเนี่ยตัวเนี้ยตัวหลังอะ ตัวใหญ่มากเลยอะ นี่นะคะ แล้วก็เดอะทีมไง เขาก็จะกินไปวนรอบๆเนี่ยค่ะ เรามาจากนู่นเลยนะคะน่ะ เห็นสีส้มๆตรงนู้นไหมคะน่ะ เรามาจากนู่นน่ะ แล้วก็โค้งเลยค่ะทุกคน พอเราโค้งปุ๊บก็จะไปกินตรงข้างวัดนะคะ นี่นะ ร้อนมากๆเลยนะคะ ที่ไหนอากาศกี่องศากันบ้างคะพี่ๆ นี่นะ เดี๋ยวเราจะดูแบบยวงห่างอย่างห่วงๆก่อนนะคะ ขออนุญาตอยู่ใต้ต้นไม้นิดนึงนะคะ นี่นะ ปล่อยให้ เด็กแก๊งนะ เขาเดินนำกันไปก่อนนะคะ ร้อนจริงๆนะ ตัวเนี้ยแม่เขามีลูกถี่นะ เขาจะผอมนะคะเนี่ย ตัวหลังอะ ตัวล่าสุดที่เพิ่งออกอะคือแม่เขา เหมือนละนมไวนะ แล้วก็มีลูกถี่นะคะ ตัวเนี้ย เหมือนต่อกันเลยนะคะ ลูกตัวใหม่เขาเพิ่งออกได้ 3 วันนะคะ แล้วก็เอามาเดินด้วยกันแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยว นู่นนะคะ ปล่อยให้ทุกคนเขาเดินกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราแบบ รอก่อนนะ น้องเขาก็จะลงน้ำเป็นระยะนะคะ น้องวัว อากาศร้อนมากมาย ระวังเป็นลมกันนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมช่อง WasanNoy อยู่นะคะ ที่ไหนอากาศกี่องศากันบ้างนะคะ เม้นมาบอกกันหน่อยนะ นู่นเลยค่ะนะทุกคนไปอยู่นู่นหมดเลยนะ พาเขาเดินไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไป คงไม่ไหวจะเคลียร์วันนี้ แต่ก็ร้อนมาหลายวันแล้วนะคะเนี่ย ค่ะเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตนะ ขับรถ ตามกันไปต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ โอ้ที่ไหนนะคะ ใต้ 42 องศาที่ไหนคะพี่ โอ้โห ที่นี่ก็ 40 ก็แย่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อกันตรงนู้นอีกนะคะ เผื่อดูใกล้ๆแล้วก็เพลินๆนะ โอ้นราธิวาสค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ โอ้มาดูไกลเลยเนาะ <laughs> แต่ก็ร้อนจริงๆนะคะพี่โอ้ร้อนมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ เนี่ยช่วงนี้นะคะ ระวังต้องแบบอยู่กลางแดดต้องระวังนะคะ จะเป็นลมแดดได้นะ เดี๋ยวไลฟ์นี้ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องวัวไปพักร่มนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง WasanNoy ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ